โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อชื่อว่าการเลือกกินอาหารใน 7-Eleven นะครับ ช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะทีมงานของเราก็โฟกัสตลาด TR90 นะครับ เราเคยเจอข้อโต้แย้งของลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเราเวลาเราออกไป นำเสนอไหมครับนะครับเขาจะชอบมีข้อโต้แย้งโอ้ยต้องเลือกกินอาหารคลีนแบบเธอเราทำไม่ได้หรอก ต้องทำอาหารถ้าไม่ได้ทำอาหารกินเองอ่ะลดน้ำหนักไม่ได้หรอกใครเคยเจอข้อโต้แย้งเหล่านี้บ้างไหมครับนะครับใครเจอกดหนึ่งให้ผมนิดหนึ่งได้ไหมนะครับหลายๆคนผมเชื่อว่าเจออยู่แล้วเนาะนะครับโอ้ยเรากินอาหารคลีนแบบเธอไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้หรอกเราลดไม่ได้หรอกนะครับ ลองถามเขากลับไปนะครับข้างๆบ้านพี่มีเซเว่นไหมนะครับถ้าเกิดว่าข้างบ้านใครมีเซเว่นนะครับรับรองว่านะครับสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วลองวันนี้นะครับจดได้จดนะครับตั้งใจฟังผมเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้เราสามารถเอาไปต่อยอดในการแนะนำผลิตภัณฑ์ TR90 ซึ่งเป็นตัวช่วยระดับยีนเจ้าเดียวในโลกที่ดีที่สุดของนูสกินของพวกเราได้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาปูพื้นฐานกันก่อนนิดนึงเนาะเราจำกันได้ไหมครับตั้งแต่สมัยประถมที่เราเรียนหนังสือกันมาเนาะอาหารหลัก5หมู่ครับ มีอะไรบ้างครับอาหารหลัก5หมู่นะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่เนาะอันนี้ที่เราเรียนกันมาสมัยเด็กๆถ้าเราจำกันได้นะครับ3หมวดแรกนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยนะครับจะเป็นหมวดที่ให้พลังงาน จะเป็นหมวดที่ให้พลังงานนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันจะเป็นหมวดที่ให้พลังงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เพิ่มเนาะจริงๆเรื่องเครื่องดื่มเนี่ย โดยเฉพาะแอลกอฮอล์นะครับ จริงๆถ้าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะจัดอยู่ในหมวดที่2คือคาร์โบไฮเดรตแต่มันก็จะมีเครื่องดื่มอีกหมวดหนึ่งคือแอลกอฮอล์นะครับซึ่งให้พลังงานเช่นเดียวกันแต่มันไม่ได้ถูกจัดอยู่ในอาหารหลัก5หมู่เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะมันแอลกอฮอล์ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายไงเขาไม่ได้จัดเข้ามาอยู่ในอาหารหลัก5หมู่นะครับแต่ซึ่งจริงเราชีวิตเราทุกคนปัจจุบันเนี่ยเราก็มีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเราประจำวันเรามากขึ้นแล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับแอลกอฮอล์เนี่ยให้พลังงานสูงกว่าโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต นะครับแต่ให้ต่ำกว่าไขมันนะถ้าเราจำได้โปรตีนคาร์โบไฮเดรต1กรัม ให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ครับไขมันให้9กิโลแคลอรี่แอลกอฮอล์ให้7กิโลแคลอรี่ซึ่งสูงมากๆนะครับฉะนั้นใครที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาอ้วนลงพุงนะครับโดยเฉพาะดื่มเบียร์แล้วไม่จบแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่คนดื่มแอลกอฮอล์เป็นไงครับมีกับแกล้มด้วยใช่ไหมนั่นแหละตัวทำให้ อ้วนอย่างมากเลยนะครับ แล้วจริงๆแล้วอาหารหลัก5หมู่ในชีวิตประจำวันเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราได้กันเยอะๆเรียกว่าเกินแบบ overload เลยนะครับจะเป็นหมวดที่2กับหมวดที่3ก็คือคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเพราะว่าอะไรครับอาหารปัจจุบันนี้เนาะฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้พลังงานเยอะเกินไป แต่ในขณะที่โปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆนะครับ เราได้กันไม่ถึงได้กันไม่เพียงพอ และก็วิตามินเกลือแร่ครับเรากินผักผลไม้กันน้อยมากๆเลยในชีวิตประจำวันเรานะครับ คราวนี้เวลาถ้าเราจะเดินเข้าร้าน 7-Eleven นะครับอยากให้มีความรู้เรื่องนี้ก่อนด้วยอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นด้วยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกกินได้อย่างชาญฉลาดนะครับคราวนี้เรามาดูความรู้เรื่องของฉลากโภชนาการกันนิดนึงก่อนเนาะ โดยในฉลากโภชนาการทั่วๆไปนะครับ ในผลิตภัณฑ์อาหารทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีอยู่5ส่วนด้วยกันนะฉลากโภชนาการเนี่ยมันจะประกอบด้วย5ส่วนนี้นะครับ อันที่1เลยเนี่ยก็คือ1หน่วยบริโภค1หน่วยบริโภคนะครับในอย่างในฉลากใบนี้เขาเขียนว่า1หน่วยบริโภคก็คือ1ขวดมีปริมาณ80มิลลิลิตรนะครับ ส่วนที่2นะครับซึ่งสำคัญมากๆนะอันนี้เราต้องดูให้เป็นนะครับ1กับ2เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ2เนี่ยเขาจะบอกว่าแล้วจำนวนหน่วยบริโภคต่อขวดเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเขาแนะนำว่าไอ อาหารถุงเนี้ยไออาหารห่อเนี้ยไออาหารกล่องเนี้ยเขาแนะนำให้ทานกี่ครั้งนะครับอย่างฉลากอันนี้ก็คือให้ทานครั้งเดียวอ่ะเพราะมันก็แค่80 ml นะให้ทานครั้งเดียวนะครับฉะนั้นเราต้องรู้จักดูตรงนี้ด้วยนะว่าปริมาณที่เขาแนะนำเนี่ย มันให้ทานกี่ครั้งนะครับไอห่อนี้ไอแพคเกจจิ้งนี้ที่เราไปซื้อมาเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะมาสัมพันธ์กับข้อที่3ครับ พลังงานที่เราจะได้ต่อ1หน่วยบริโภคเป็นเท่าไหร่ บางคนหลงเข้าใจผิดนิดนึงเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างในสไลด์ถัดไปให้ดูนะครับก็คืออันที่3เนี่ยจะเป็นบอกพลังงานที่เราจะได้รับต่อการทาน1หน่วยบริโภคนะฮะนะครับจำไว้ดีๆนะแค่พลังงานต่อ1หน่วยบริโภคนั่นคือ1ขวดเนี้ย80 ml เนี่ยให้พลังงาน70กิโลแคลอรี่นะครับ70กิโลแคลอรี่ ส่วนที่4นะครับก็จะเป็นปริมาณสัดส่วน อาหารหลัก5หมู่ที่บอกว่าถ้าเรากินเข้าไปนะกินอาหารห่อนี้กินอาหารขวดเนี้ยนะครับมันจะได้โปรตีนเท่าไหร่จะได้ไขมันเท่าไหร่ได้คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันเนี่ยนะครับร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันเนี่ยข้อที่4ด้านเปอร์เซ็นต์ด้านขวาเนาะนะครับมันก็จะมาสัมพันธ์กับตัว ข้อส่วนที่5ของฉลากโภชนาการนะครับก็คือไทย RDA นะครับไทย RDA คืออะไรเดี๋ยวผมมีอธิบายเพิ่มเติมต่อเนาะเอาจำเข้าใจง่ายคือปริมาณที่อย.แนะนำนะครับว่าขั้นต่ำต่อวันเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่ นะครับก็อย่างถ้าฉลากแบบนี้นะครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยครับจากการดื่มเครื่องดื่มขวดเนี้ย80 ml เนี่ยได้คาร์โบไฮเดรตเป็น 5% ของที่ร่างกายควรจะได้ในแต่ละวัน นะครับอันนี้วิธีอ่านฉลากเป็นแบบนี้นะครับเราก็ได้โซเดียมเนี่ย 1% กับปริมาณโซเดียมที่ควรจะได้ในแต่ละวันไม่เกินเท่าไหร่คือ 100% คือไม่เกินเท่าไหร่คือ 100% นะครับ อันนี้ก็คือได้โซเดียม 1% ได้คาร์โบไฮเดรต 5% นะครับแล้วก็มีวิตามิน B 2% แคลเซียม 6% นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะสามารถเอาไปอธิบายเรื่อง LifePak ต่อได้ด้วยนะครับแต่หลายคนเคยสังเกตไหมว่า เราข้างกล่อง LifePak เนี่ยนะครับเขียนระบุฉลากว่าให้ทานครั้งละ1เม็ด นะครับแต่ตามโดสที่บริษัททำงานวิจัยมาแล้วเนี่ยให้ทานทีละ3เม็ด เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ1เม็ดเนี่ยมันคือแค่ ตรงกับค่า RDA ของอย.ไทยนั่นเองแค่นั้นเองครับเขาก็เลยให้ระบุฉลากแบบนั้นนะครับเพราะมันก็คือได้สารอาหารวิตามินเกลือแร่เพียงพอสำหรับการป้องกันโรคขาดสารอาหารแล้วเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการอ่านฉลากคร่าวๆเนาะคราวนี้มาดู RDA ย่อมาจากอะไรนะครับก็ย่อมาจาก Recommend Daily Intake แปลตรงตัวก็คือว่าปริมาณแนะนำที่ควรจะทานเข้าไปในแต่ละวันนั่นเองนะครับซึ่งพลังงานนะครับเขาแบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้พลังงานที่จำได้นะครับที่บอกว่ามี3หมวดที่ให้พลังงานเนาะตัดแอลกอฮอล์ทิ้งไปนะเพราะมันไม่ถือว่าเป็นอาหารหลัก5หมู่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ อาหาร5หมู่ที่มีประโยชน์ที่ให้พลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับซึ่งไทย RDA นะครับแนะนำแบบนี้ควรจะได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตวันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเทียบได้พลังงาน 100% เนี่ยควรจะได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต 60% พลังงานจากโปรตีน 10% แล้วพลังงานจากไขมัน 30% นะครับ และนี่ก็เป็นตารางเขาคำนวณมาให้แล้วนะครับอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตเราต้องการพลังงาน 60% ต่อวันเนี่ยนะครับมันก็คิดเป็นนะครับ 1,200 แคลอรี่พอที่บอกพลังงานต่อวันควรจะได้ประมาณ 2,000 แคลอรี่นะครับ 2,000 กิโลแคลอรี่เนี่ยนะครับก็คิดเป็นคาร์โบไฮเดรต300 กรัมต่อวัน นะครับ ข้าว300 กรัมต่อวันนะครับ รวมทุกอย่างนะข้าวขนมปังเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย300 กรัมต่อวันจำได้ใช่ไหมครับว่า1กรัมให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่นี่คือที่มาเนาะวิธีคิดวิธีคำนวณของที่อย.ไทยให้ระบุฉลากต่างๆเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านฉลากคร่าวๆคราวนี้เราลองมาดูบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างฉลากนะที่อาหารนะครับ ข้าวนะครับไรซ์เบอร์รี่อันนี้เป็นอาหารฉลากอาหารจริงจากในเซเว่นเลยนะฮะเป็นอาหารคลีนอันหนึ่งเนาะนะครับ1หน่วยบริโภคนะครับจำได้ไหมทีนี้ส่วนที่1เนาะ1หน่วยบริโภคคือ1ถาด250กรัม ส่วนที่2ครับที่บอกว่าส่วนที่2เขาบอกเราเขาแนะนำให้ไอถาดนี้ทานกี่ครั้งก็แนะนำให้ทานแค่ครั้งเดียวเนาะ ถาดนี้ได้พลังงาน340กิโลแคลอรี่ครับอันนี้คือฉลากโภชนาการส่วนที่3ฉลากพลังงานส่วนที่4ก็คือได้สารอาหารอะไรมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับถ้ากินข้าว ไรซ์เบอร์รี่อกไก่ผัดพริกไทยดำกล่องเนี้ยนะครับจะได้ไขมัน7กรัมนะครับโปรตีน21กรัมคาร์โบไฮเดรต47กรัมนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้แล้วเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าค่า RDA ต่อวันน่ะมันควรจะได้เท่าไหร่ นะครับนี่คือวิธีการอ่านฉลากง่ายๆนะครับผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะการที่เราจะเลือกทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ต่อมื้อนะฮะ ควรจะได้โปรตีนเนี่ยต่อมื้อหลักอาหารหลักแบบนี้มันควรจะเกิน20กรัมขึ้นไปนะ ถึงจะได้โปรตีนที่เพียงพอนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรากิน3มื้อเนาะ 3 มื้อก็คือเกิน 60 กรัมโปรตีนต่อวัน นั่นก็คือเพียงพอสำหรับคนที่น้ำหนักประมาณ 50-60 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ายิ่งคนตัวใหญ่ เราก็ต้องยิ่งทานโปรตีนให้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีอันหนึ่งเลยนะ นี่คือเมนูจากเซเว่นเลยนะ สามารถเลือกทานได้นะครับที่ผมบอกนะ เนี่ยก็คือ 5 ส่วนเมื่อกี้ที่อธิบายตามฉลากไปนะครับ มี 5 ส่วนอย่างนี้เนาะนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเราต้องสังเกตใน5ส่วนของฉลากโภชนาการจำได้ไหมฮะส่วนที่1 หน่วยบริโภคคือนะครับ1หน่วยบริโภคคือ1/5ซองเท่านั้นนะ คือให้ทานครั้งละ30กรัมเท่านั้นนะที่บอกครับเราต้องสังเกตดีๆนะว่าเราซื้อมาเนี่ยเขาให้แนะนำให้ทานเท่าไหร่ บางคนจะรู้สึกว่านะฮะ โอ้ทานหมดห่อเนี้ยได้แค่150กิโลแคลอรี่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ1ใน5ของซองนะถึงจะได้150กิโลแคลอรี่ถ้าเกิดเรานั่งกินเพลินๆเนี่ยอันนี้คือถั่ว มันเป็นถั่วหนึ่งนะครับถ้าเรานั่งกินเพลินๆซองเนี้ยทั้งซองเนี่ยมันมีถั่วอยู่150กรัมเนาะเพราะว่าเขาให้ทานครั้งละ30กรัม5ครั้งถ้าเรานั่งกินเพลินๆดูทีวีเคี้ยวไปเรื่อยๆเราได้พลังงานจากถุงนี้750กรัมไปเลยนะครับ ถุงเดียวเนี่ยไม่ได้ถือเป็นอาหารหลักเลยนะของกินเล่นเลยนึกออกไหมฮะ เนี่ยนะครับอันนี้คือของกินเล่นนะเวลาเรากินถามว่ากินได้ไหมกินได้ก็ลองสังเกตหลักในการอ่านโภชนาการเหล่านี้ด้วยนะครับนะอันนี้วิธีการคำนวณนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ ซองเนี้ยจริงๆเขาแนะนำให้กิน5ครั้งนะครับ ฉะนั้นทั้งน้ำหนักของอาหารทั้งซองเนี้ยมันคือ150กรัม พลังงานทั้งหมดที่เราจะได้เนี่ยนะครับจริงๆมันคือ750แคลเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับสูงกว่าอาหารหลักบางมื้อด้วยซ้ำไปนะอันนี้คือของกินเล่นนะก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าได้โปรตีนไม่เยอะเป็น snack ได้นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะการกิน1ครั้งได้โปรตีน6กรัมอ่ะ ทั้งถุงเนี่ยได้โปรตีนแค่30กรัมเองนะสู้ไปกินในข้าวไรซ์เบอร์รี่กล่องเมื่อกี้ยังดีกว่าจริงไหม พลังงานแค่350แคลนะครับครึ่งหนึ่งของอันนี้นะครับได้โปรตีนใกล้เคียงเกือบเท่ากันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านฉลากที่เราจะสามารถไปเลือกซื้ออาหารอย่างชาญฉลาดได้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้ผมมาแนะนำทีละหมวดแล้วกันถ้าเราเข้าไปในเซเว่นเนี่ยอาหารหมวดโปรตีนที่มีคุณภาพเลยนะที่เรากินได้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน ไข่ทุกชนิดกินได้เลยนะครับไข่ทุกชนิดกินได้เลยไข่ต้มไข่ลวกไข่ออนเซ็นนะครับไข่พะโล้จริงไข่พะโล้ก็กินได้แต่ถ้าเลือกได้ผมแนะนำเป็นไข่ต้มธรรมดาดีกว่าเพราะไข่พะโล้มันมีน้ำตาลด้วย มันก็จะได้คาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นนะครับ ไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยก็กินได้นะครับแต่ไข่ตุ๋นเนี่ยแปรรูปมาแล้วใช่ไหมมันก็อาจจะมีโซเดียมเยอะนะครับอาหารแปรรูปต่างๆที่ต้องเข้าไมโครเวฟนะครับเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งที่เขาต้องใส่เกลือเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อให้มันอาหารมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องโซเดียมด้วยนะครับไข่กินได้เลยนะครับและที่สำคัญไข่แดงบางคนกลัวนะ วันละ 1-2 ฟองอ่ะกินได้เลยนะครับไม่มีผลต่อคอเลสเตอรอลได้เลยยิ่งตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องต่อคอเลสซี MX ที่ออกมาใหม่นะ คอเลสเตอรอลเกิดจากอาหารแค่ 30% ครับแต่จริงๆมาจากตับเราผลิตเอง 70% เลยทีเดียวนะครับแล้วซึ่งจริงถ้าเราจำได้นะ ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้วมีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เคยมาเข้าโปรแกรม TR90 แล้วเขาลองทดลองกับตัวเองนะกินไข่แบบไข่แดงเลยนะวันละ3ฟองเลยอ่ะ 3-4 ฟองต่อเนื่อง4เดือนอ่ะก่อนกินเขาไปเจาะเลือดไว้ก่อนนะแล้วเขากินไข่ทุกวันวันละประมาณ 3-4 ฟองไข่แดงด้วยนะกินไข่แดงหมด 3-4 เดือนไปเจาะเลือดคอเลสเตอรอลไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าไม่มีผลนะกินได้เลยไข่แดง 1-2 ฟองต่อวันกินได้เลยนะครับไข่ขาวได้ไม่อั้นเลยนะครับโปรตีนที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือพวกอกไก่ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีโปรตีนสูงมีแคลต่ำนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับหรืออาจจะเป็นพวกนม กินแทนชดเชยโปรตีนได้บางมื้อเนาะก็อาจจะเป็นพวก น้ำเต้าหู้นะครับที่มีโปรตีนนมโปรตีนสูงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่พวกนั้นนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนโปรตีนเพิ่มเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตัว TR90 Shake ของเราเนี่ยเราออกแบบมาให้สำหรับทดแทนมื้ออาหารนะ มันจะไม่ได้มีโปรตีนอย่างเดียวนะครับมีวิตามินเกลือแร่มีคาร์โบไฮเดรตมีไฟเบอร์ที่เหมาะสมสมส่วนการเป็นอาหารคลีนที่ดีแล้ว1มื้อเลยทีเดียวนะครับอันนั้นก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับอันนี้คือเน้นเรื่องของโภชนาการด้านโปรตีนเป็นหลักนะครับ ส่วนที่2แล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหเยอะมากเลยอะคาร์โบไฮเดรตนะครับ ข้าวนะครับเนี่ยข้าวเนี่ยนะครับในเซเว่นเนี่ยก็สามารถกินได้นะ1ถ้วยแบบนี้ก็ถือว่าเป็น1ส่วนได้นะครับก็เป็น1ส่วนอาหารได้โอเคนะครับไม่ได้เยอะเกินไปหรือใครที่กังวลก็กินทีละครึ่งถ้วยก็ได้นะครับเพราะเราที่เราเรียนรู้กันในโปรแกรมถ้าเราแบบ เขาเรียกอะไร เข้มงวดมากๆนะครับก็ไม่เกิน1อุ้งมือต่อมื้อเนาะก็อาจจะสักครึ่งถ้วยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้วยหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะเกินไปนะครับอย่างถ้าทานขนมปังก็แนะนำเป็นขนมปังจืดขนมปังโฮลวีตจะดีกว่าพวกขนมปังที่มีไส้เพราะขนมปังที่มีไส้ต่างๆเนี่ย ก็จะมีน้ำตาลแฝงอยู่เยอะนะครับซึ่งข้าวถ้าเลือกได้เนี่ยก็เลือกเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่จะดีกว่าข้าวขาวหอมมะลิทั่วไปนะครับเพราะมันจะมีค่า glycemic index นะครับซึ่งในการสลายย่อยเป็นน้ำตาลเนี่ยนะครับช้ากว่านะครับทำให้สลายน้ำตาลเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่าก็จะอิ่มนานกว่าอยู่ท้องได้นานกว่าด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์กว่านะครับคราวนี้ในหมวดผักผลไม้บ้างล่ะนะครับหมวดผักผลไม้ที่ทำให้ได้วิตามินเกลือแร่ต่างๆเนาะในเซเว่นมีครบครับสลัดผักนะครับสลัดเปล่าๆเลยเนี่ย มีเยอะมากเลยเราก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับจริงๆห่อในผักในเซเว่นเนี่ยมันห่อเล็กๆเอง กินได้ทีละ 2-3 ห่อได้เลยนะฮะต่อมื้อนะครับกินได้เลยนะครับแต่แล้วถ้าเกิดเราก็ระวังเรื่องน้ำสลัดนิดนึงละกันนะครับก็จิ้มจิ้มเอานะสลัดนะอย่าไปราดเยอะนะครับใช้วิธีจิ้มจิ้มกินเอานะครับ ผลไม้เนี่ยก็มีเยอะเกลื่อนมากเลยนะครับแต่ผลไม้ที่เราแนะนำนะครับในโปรแกรมนะก็ ถ้าตามรูปนี้นะครับก็แนะนำแค่ฝรั่งกับแอปเปิลละกันนะครับผลไม้อื่นๆก็อาจจะมีน้ำตาลสูงเนาะนะครับแนะนำแค่ฝรั่งกับแอปเปิลในเซเว่นนะครับก็ซื้อกินแค่ฝรั่งกับแอปเปิลละกันถ้าเราจะกินผลไม้นะครับหรือถ้าตามรูปนี้นะก็จะเห็นมะเขือเทศเนี่ยก็จัดเป็นหมวดผักได้เราก็กินมะเขือเทศเพิ่มได้นะครับแต่ผลไม้อื่นๆนะจะมีน้ำตาลสูงไม่แนะนำนะครับ ถ้าใครต้องการเข้มงวดแล้วก็ลดน้ำหนักลดไขมันอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับผลไม้ก็แนะนำแค่แอปเปิลฝรั่งแอปเปิลกับฝรั่งถ้าตัดผลไม้ได้ก็ตัดเลยก็ได้ครับเพราะจริงๆในผลไม้ก็จะมีน้ำตาลอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างอาหารที่เลือกทานได้ในเซเว่นเลยนะผมลองจัดรูปมาให้ดูเนาะเนี่ยเขามีสลัดแบบนี้ด้วยนะฮะที่มีผักมีโปรตีนอะไรอยู่ในนี้แล้วนะครับเราก็อ่านฉลากโภชนาการได้นะถ้าใครเห็นตัวเลขนะสลัดทูน่าไข่เนี่ยให้พลังงาน200แคลนะครับพลังงาน200แคลก็ถือว่าต่ำมากๆนะฮะแต่ต้องไปดูอีกทีว่าได้โปรตีนกี่กรัมนะตรงด้านหน้าไม่ได้บอกว่าได้โปรตีนกี่กรัมนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องทานโปรตีนให้ถึงนะครับอย่างอันถัดมาเนาะ ซีซ่าสลัดอกไก่พริกไทยดำพลังงาน230แคลเงี้ยนะครับพลังงานถือว่าต่ำมากๆเลยนะต่อมื้อนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วถ้าเราทานอาหารละ3มื้อนะ ทานอาหารมื้อหนึ่งไม่เกิน500แคลเนี่ยผมว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะเพราะถ้าเราทาน3มื้อต่อวันเราได้แค่ 1,500 แคลเอง นะครับถือว่าเป็นอาหารที่ดีมากๆกินได้ทีละ2กล่องเลยแบบเนี้ยนะครับก็สลัดแบบนี้เนาะนะครับ หรือแบบนี้ก็มีสลัดไอ้พวกนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับพอดี search มาเจอรูปแต่หน้าเมื่อกี้มีเคยเห็นนะแต่เมนู3อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับเราก็เลือกทานได้ที่บอกอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นแล้วเราก็เลือกทานให้เหมาะสมนะครับหรือเราจะ mix and match แบบนี้ก็ได้เนี่ยจริงๆทูน่านะครับเป็นโปรตีนที่สูงมากๆนะทูน่ากระป๋องนะ แนะนำให้เลือกทูน่าในน้ำแร่นะฮะมันจะมีทูน่า3แบบเนาะทูน่าในน้ำมันทูน่าในน้ำแร่ทูน่าในน้ำเกลือ ที่ดีที่สุดคือทูน่าในน้ำแร่นะครับเพราะไม่มีโซเดียมแล้วก็ไม่มีพลังงานจากไขมันนะครับแล้วก็อาจจะจิ้มน้ำสลัดนิดหน่อยกินไข่ต้มกินผักแบบนี้โอ้โห ดีมากเลยนะถือว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีมากๆมื้อนึงเลยนะครับอันนี้ก็เลือกหยิบจากเซเว่นได้เลยเนาะหรือแบบนี้ mix and match เหมือนกันนะมีทูน่ามีแอปเปิลนะครับใช้น้ำยำเนาะมาราดในสลัดผักกับทูน่ากินอย่างนี้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีมื้อนึงเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอาหารกล่องสำเร็จรูปที่เป็น1มื้อนะครับ เป็นอาหารคลีน1มื้อนะครับเดี๋ยวนี้ในเซเว่นก็ขายอาหารคลีนเป็นกล่องๆแบบนี้แล้วนะกล่องนี้ให้พลังงานแค่260แคลเองนะ ข้าวไก่ย่างสมุนไพรนะครับ มีผักให้นิดหน่อยด้วยนะครับจริงๆอย่างเงี้ยเราก็เพิ่ม ไข่ต้มไปอีกได้นะฮะเพิ่มไข่ต้มเพิ่มผักสลัดผักที่เป็นถุงๆไปอีกได้เลยนะครับนี่ก็เป็น1มื้อที่เป็นอาหารที่มีคุณภาพจากเซเว่นได้เลยนะครับเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายจากในเซเว่นเนาะนะครับอาหารกล่องแบบเนี้ยนะครับถามว่าเลือกกินให้เป็นนะครับก็จะได้คุณค่าทางอาหารที่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำนะอาหารสำเร็จรูปเนี่ยที่แล้วโดยเฉพาะอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ย กินเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับดีที่สุดก็กินอาหารสด ปรุงสุกจะดีที่สุดนะครับแต่อันนี้ในกรณีที่ เราใช้ชีวิตประจำวันที่อาจจะไม่สะดวกมากนักนะครับ 7-11 ใกล้บ้านท่านเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในการดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างระยะยาวได้แน่นอนนะครับฟันธงการันตีนะครับผมสรุปนะครับนี้หน้าสุดท้ายแล้วสรุปโภชนาการที่ถูกต้องที่ทุกคนนะครับถ้า maintain ตามนี้นะ รูปร่างดีตลอดชีวิตครับแป้งน้อย น้อยแค่ไหนล่ะก็คือไม่เกิน1อุ้งมือต่อมื้อเนาะอย่างที่บอกแต่ถ้าใครใช้พลังงานเยอะเป็นคนเล่นกีฬาหนักก็อาจจะกินแป้งเยอะขึ้นหน่อยได้ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมาทำงานนั่งโต๊ะนะครับเดินบ้างนิดๆหน่อยๆในที่ทำงานกลับบ้านไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอะต่อมื้อ1อุ้งมือเพียงพอแล้วนะครับถ้าเยอะกว่านี้ก็คือจะเกินแล้วนะครับโปรตีนนะครับ ดีที่สุดคืออย่างน้อยเท่าน้ำหนักตัวนะครับ แต่ก็ถ้าใครอยากเพิ่มกล้ามเนื้อมากก็ต้องกินถึง 1.5 ถึง 2 เท่าของน้ำหนักตัวเลยนะครับโปรตีนถึงอันนี้สำคัญมากๆน้ำต้องเพียงพอด้วยนะครับการดื่มน้ำเยอะ มีส่วนสำคัญนะครับแล้วก็สารอาหารครบถ้วนสารอาหารครบถ้วนก็จะมาจากวิตามินเกลือแร่นั่นเองครับผักผลไม้นะครับซึ่งเราก็มีตัวช่วยคือ Life Hack ซึ่งเราจะได้ข้อ4ไปแบบง่ายดายที่สุดแล้วนะครับข้อ4ก็คือ Life Hack ของเรานั่นเองนะครับโปรตีนถึงตัว TR90 Shake หรือ TR Go เองก็จะช่วยทำให้โปรตีนถึงได้ในแต่ละวันแบบง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคและนี่ก็คือเนื้อหาสำหรับเช้าวันนี้นะครับเชื่อว่าเป็นประโยชน์ในการที่เราเอาไปดูแลสุขภาพตัวเองต่อได้ง่ายๆนะครับคิดไม่ออกเดินเข้าเซเว่นมีทุกอย่างได้รวมถึงเราสามารถเอาไปใช้นะครับแนะนำ ลูกค้าคนที่เราโค้ชในการ เรื่องโภชนาการในระหว่างโปรแกรม TR90 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ